Sea Sand Land and Property ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดที่ดินสวยๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ซีแซนจะพาทุกคนนะคะ ไปดูที่ดินอีกแปลงหนึ่ง เป็นที่ดินในฝันของใครๆหลายๆคนนะคะ เป็นที่ติดน้ำติดถนนค่ะ ที่แปลงนี้อยู่ที่ตำบลหนองไทร อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ลักษณะของที่แปลงนี้นะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ตั้งอยู่บนทางหลวงชนบทสายบ้านล่าง บ้านหาดจอมทองนะคะ เป็นถนนลาดยางยาวทั้งเส้นค่ะ ส่วนเลนนะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะติดกับคลองพุมดวง เป็นคลองที่ไหลไปพุนพินนะคะ เป็นคลองที่กว้าง ใหญ่ แล้วก็ลึกพอสมควรค่ะ ด้านหน้าของที่ดินเนี่ยจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ ดังนั้นเนี่ยในช่วงเย็นๆเนี่ยค่ะ เราจะเห็นพระอาทิตย์ตกทางด้านแม่น้ำพอดีเลยค่ะ ได้วิวที่สวยเลย ด้านหน้าที่ติดถนนนะคะ กว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าเมตรค่ะ ความลึกของที่ดินอยู่ประมาณหกสิบเมตรนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหน้ากว้างฝั่งริมแม่น้ำนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองเมตรค่ะ ตรงนี้เอกสารนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ กับการเดินทางมายังที่ดินนะคะ ก็มาง่ายมากเลยค่ะ ถ้าเรามาจากกรุงเทพนะคะ เราจะใช้ถนนเพชรเกษม มุ่งหน้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ขับมาจนถึงโคออฟนะคะ แล้วก็ขับเลยโคออฟมาอีกหกกิโลค่ะ แล้วเราจะเลี้ยวซ้ายไปยังโรงเรียนวัดหนองไทรค่ะ เราจะขับเข้ามาอีกประมาณแค่สี่กิโลเมตร ก็จะถึงที่ดินเลยค่ะ ถ้าการเดินทางสะดวกมากนะคะ เพราะว่าเป็นถนนลาดยางทั้งเส้น ที่ดินเองก็ตั้งอยู่บนถนนลาดยางเหมือนกันค่ะ ที่ดินแปลงนี้ทำเลสวยมากนะคะ เพราะว่าติดถนนลาดยางเลย แล้วก็บริเวณข้างๆนะคะ ก็จะมีบ้านคน ซึ่งไม่ทำให้เปลี่ยวเกินไปนะคะ ตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นสวนยางนะคะ ในที่ดินเนี่ยจะเป็นที่ราบนะคะ ถ้าเกิดมีการพัฒนาที่ดินเนี่ยก็แค่เอ่อเอาต้นไม้เก่าออกนะคะ แล้วก็มีตรงริมแม่น้ำนะคะ ที่มีต้นไม้อยู่อาจจะต้องเอาออกนิดนึงเพื่อให้ได้บรรยากาศ
ตรงนี้จะเป็นส่วนของในพื้นที่นะคะ จะสร้างบ้านหรือว่าทำสวนก็เหมาะค่ะ ได้ทั้งสองอย่างเลย บรรยากาศด้านหลังนู้นตอนเย็นๆก็จะมีเห็นวิวพระอาทิตย์ตกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูริมน้ำกันนะคะ
ตรงริมน้ำตรงนี้นะคะ คลองที่ติดเนี่ยเป็นคลองพุมดวง เป็นคลองที่จะไหลไปพุนพินแล้วก็ไปสู่ตาปีค่ะ เป็นคลองใหญ่แล้วก็ค่อนข้างลึก เหมาะกับการเล่นเรือจอดเรือหรือว่าเลี้ยงปลาในกระชังนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะมีน้ำทั้งปีเลยค่ะ เหมาะกับการสร้างบ้านเพื่ออยู่อาศัยนะคะ หรือว่าจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศก็ดีเลยค่ะ หรือแม้กระทั่งจะทำสวนก็ยังทำได้นะคะ เพราะอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ตรงนี้ถนนหนทางก็เดินทางสะดวกนะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากโรงเรียนวัดหนองไทรเนี่ยแค่ สี่ กิโลเมตร ห่างจากถนนเพชรเกษมนะคะ เพียงแค่ สี่จุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็จากสนามบินมานะคะ ก็แค่ สิบสอง กิโลค่ะ หรือถ้าจะไปในตัวเมืองสุราษฎร์นะคะ ก็ห่างกันแค่ อ่า ยี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ แล้วก็รถไม่ติดด้วยค่ะที่นี่ สำหรับจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะคะ แน่นอนเลยว่าเป็นที่ที่ติดถนนลาดยาง แล้วก็ติดแม่น้ำใหญ่นะคะ และแม่น้ำตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นแม่น้ำที่กว้าง ลึก แล้วก็มีน้ำทั้งปีค่ะ ชาวบ้านแถวนี้นิยมเลี้ยงปลาในกระชังกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำไม่ท่วมค่ะ ตรงนี้เนี่ย ถนนลาดยางเองก็เป็นถนนที่สวนเลนนะคะ รถสัญจรไปมานะคะ แต่ว่าไม่ได้พลุกพล่านนะคะ แล้วก็บรรยากาศในที่ดินเนี่ยดีมาก ด้านแม่น้ำก็หันไปทางทิศตะวันตกนะคะ ช่วงเย็นเนี่ยก็คือจะได้วิวพระอาทิตย์เลย แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ได้ไกลจากถนนเพชรเกษมนะคะ เพียงแค่ สี่จุดห้า กิโลเมตรเท่านั้น หรือว่าจะไปในเมืองสุราษฎร์ก็เพียงแค่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ทำเลดีมากค่ะตรงนี้ ที่ดินเปล่าติดคลองพุมดวง ติดทางหลวงชนบท โฉนดครุฑแดง พื้นที่ทั้งหมด สี่ไร่ หนึ่งงาน แปดสิบสอง ตารางวา ราคาเพียงไร่ละ สองล้านบาทเท่านั้นค่ะ หากท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ หรือต้องการให้เราหาที่ดินให้ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง หก แปด สอง หก เก้า หรือว่าจะสแกน ไลน์ ไอ ดี เข้ามาคุยรายละเอียดกันก่อนก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดที่ดินสวยๆกันด้วยนะคะ